สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Identity V กันนะจ๊ะทุกคนโอ้ วันนี้จ้าทุกคนก็ได้ทำการไปเล่นแรงมาจ้ะทุกคนแล้วก็แบบอัดมาแล้วก็มาพากย์ให้ทุกคนดูกันนะจ๊ะทุกคนหวังว่าจะชอบนะจ๊ะ ซึ่งตัวละครที่เราเล่นเนี่ยจะเป็นนักปรุงน้ำหอมนะจ๊ะทุกคนมาจากกระจกแตกแล้วเนาะ ฉันทำการบันทึกย้อนหลังมานะใครด่าฉันว่าก๊อปหรือฉันตบนะ <laughs> มาทุกคนคราวนี้เราก็มาเล่นกับน้อง FC ด้วยชื่อน้องคนโคนะจ๊ะทุกคนที่เล่นเป็นผู้อย่างรู้ว่ามันก็ทุกคนเราเจอโจเซฟเดี๋ยวก่อนมา frame rate ต่ำอะไรตอนนี้อย่าเพิ่งใจเย็น oh my god ผมมาก็ frame rate ต่ำซะแล้วทุกคน อุปสรรคเยอะเหลือเกิน จะบอกว่าคลิปนี้ฉันอัดใหม่รอบหนึ่งเพราะฉันเผลอลบคลิป หายฉันเผลอลบคลิปทิ้งก่อนที่จะอัดใหม่ครับวันนี้ แล้วก็ <laughs> ได้ทำการไปอัดใหม่ แล้วก็มาพากย์ให้ทุกคนดูนะจ๊ะทุกคนนี่คือแบบประวัติของคลิปนี้ก็จะออกเป็นคลิปนี้นะจ๊ะทุกคน oh my god นักขายของเล่นโดนนะจ๊ะทุกคนเมื่อกี้นางเกิดข้างเรานะถ้ากับว่าโจเซฟเจอตัวเนี่ยก็คือแบบนางต้องเจอเราต่อแน่นอนทุกคน my god ตอนนี้เราหนีก่อน ฉันไม่ชอบโจเซฟนะคะทุกคนมองเลยว่าฉันเป็นตัวที่ฉันแบบเวลาเล่นน้ำหอมแล้วแบบไม่อยากเจอนางมากที่สุดละ เพราะอะไรรู้ไหมมันตีเร็วมากทุกคนแบบเวลามันตีใช่ป่ะเราเพิ่งย้อนน้ำหอมเนี้ยมันจะตีกูได้อีกแล้วอ่ะ get ป่ะฉันไม่ชอบเลยทุกคน ตอนนี้มันจะตีได้เงาหรอป่ะตีไหม อ่ะตีกูกดหอมค่ะ ต้องอย่างงี้ เมื่อกี้นางร้ายนะแกนางร้ายมากทุกคนนางแบบ รอโลกใกล้หมดก่อนแล้วค่อยตีอ่ะ เดี๋ยวฉันกดทันยันหอมเนี่ย คือถ้านางตีเราในโลกภาพถ่ายใช่ป่ะเราจะไม่สามารถหิวได้ แล้วเวลาโดนตีทีก็จะล้มเลยนะจ๊ะทุกคนแบบนางร้ายมากทุกคนนางมีแผนนะมาตอนนี้เนี่ย ฮันเตอร์จะได้น้องคนโคนะเดี๋ยวตอนนี้เราขึ้นมาหิวเพื่อนก่อนอยู่ข้างบนเนาะ มาแล้วจ้ามาหิวแล้วอ้าวมีอีเกช่วยหิวเนี่ยนะมาเลยค่ะรวมพลัง Survivor อ้าวอีเกมึงไปไหนไม่หิวกันเหรอ โอเคช่างมันนะจ๊ะทุกคนไปตายไหนก็ไป <laughs> ฉันหิวเพื่อนเองนะทุกคน มาค่ะใส่ support เต็มตัวเวอร์มีไหมก็เว้ยนางมีเครื่องร่อนนางบินได้อีคนเนี้ยขี้โกงโอ้ยมันก็อีโจเซฟมึง capture อีกแล้ว capture เก่งเครื่องกูจะไม่เสร็จเนี่ย มาเข้ามาในนี้ก่อนทุกคน นี่คือโลกภาพถ่าย oh my god เป็นโลกขาวดำนะทุกคนจะขวาวดำ ลิ้นเป็นอะไร <laughs> ลิ้นเป็นอะไรขวาวดำมาออกมาแล้วจ้ะทุกคน เอาอีเก๋เอาเพิ่งเห็นว่าอีเก๋โดนตีเดี๋ยวก่อน <laughs> oh my god เมื่อกี้ฉันบอกว่าจะไปตายที่ไหนก็ไปเหมือนนางจะไปจริงนะเนี่ยแก <laughs> แต่อย่าเพิ่งตายเร็วนะเซเนนก่อนอึบไว้ขอปั่นก่อนตอนนี้เครื่องไม่เดินสักเครื่องเลยอีหอย my god หมายคนนะรับบทปั่นเนาะเจอโจเซฟก็จะเกมตึงๆหน่อยนะ ต้องทำใจนิดนึงแต่จะโทษดูในการจนจบเนาะ <laughs> มาเลยจ้าตอนหักก็เก๊งแกงนะจ๊ะ วันนี้จะว่าไปนะก็จูกได้อยู่ในเนี่ย นักบวชหญิงเนี่ยแบบนี้คือไซน่าทาวเลยนะแก ก็คือแบบอีเก๋ก็คือแบบแมงสาบที่แท้ทรูนะทุกคนแมงสาบแบบ 300% เนาะ เนี่ยนั่นกูก็ปั่นแค่ครึ่งเดียวอยู่โลกความถามมันยุบแล้วมัน capture เก่งมากแม่ ตอนนี้พี่ยังได้อีเก๋อยู่นะจ๊ะทุกคนเราก็ปั่นไฟไปเลยจ้ะชิวๆ อ้าวทำไมเปลี่ยนไปได้อีกนะขายของเล่น ฉันงงนะเนี่ยนะแสงอยู่ตรงนั้นทุกคนหัวใจเต้นโอ้ my god โอ้ my god ปีเตอร์ราตีซะด้วยโอ้ my god โอ้ skin collab นักนะมึงแรงมากทุกคนดู skin เขาว้ายปีเตอร์ราตีปีเตอร์ราตรีปีเตอร์ราตีโอ้ my god 2002 2001ราตี my god จีนี่จ้าจีนี่จ้าไปสิโอ้ my god ปีเตอร์ราตีปีเตอร์ตอนนี้กูโดนแล้วกูน้ำหอมก่อน อยู่ระหว่างไม้ขนาดนี้เต็มๆจะดั้งหักไปจากนางปีเตอร์ เลิศค่ะมาหาที่จูบต่อก่อนทุกคน น้ำหอมนี่พยายามเข้ามาแล้วฉีดนะทุกคน มันจะช่วยลดเวลาโอ้ยแกแน่เห็นไหมนั่งเดินมาเร็วมากกดน้ำหอมก่อนเลยละกันมาโอ้ยยังทันอยู่ ขับไปค่ะเอาหน่อย เดี๋ยวก่อนมันโดนได้ยังไงเมื่อกี้มันห่างมาก เมื่อกี้เขาจะด่ากูว่าโปรไหมเนี่ยหน่อยมันโดนได้ไงอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้พาไปโดนได้ยังไงอ่ะมันห่างมากเลยนะทุกคนเมื่อกี้เห็นปะเห็นใช่ไหม โอ้ my god ตอนนี้น้ำหอมกูหมดแล้ว หมดจ้ะหมดของเล่นแล้วกูไม่มีแล้วโอ้ my god ใกล้จะถึงเวลาตายของฉันแล้วสินะใกล้จะถึงเวลาตายของฉันแล้วโอ้ my god เมื่อกี้เหมือนมีเพื่อนโยนไม้ตีหมามา เก็บมาก่อนค่ะ <laughs> เก็บมาก่อนอ๋อ my god มันตามมาใกล้มากมีไม้ตีหมาใส่ค่ะมีกาเดียมเลวิโอซาโอ้ยงงค่ะเอางงค่ะอุ้ยนั่นงงเลยอุ้ยใช้เวทมนต์น้ำหอมที่ใช้เวทมนต์น้ำหอมกูนี่แบบจ้าบอกเลยว่าเก่งสวยแล้วรวยมาก หรือเปล่าอีรวยอันหลังนี่ไม่ใช่เลย <laughs> เอามาก่อนหน่อยน่ากลัวมากแม่ มันยังจะเอาเทเลมานะทุกคนดูจากมุมล่างขวาเนาะ ฉันก็ตอนเล่นฉันก็นู่นนะมีบลิงตลอดเลยอีนั่นนี่คือตีดักไม้เก่งมากแม่คิดว่าตีไกลนักเหรอฮะ ตีไกลนักเหรอ4 รอบเลยไหมกี่รอบแล้วอีหอยนี่มึงโดนหลายรอบมาก <laughs> งงค่ะ กินเก่งนะไม้ฉันนี่เป็นปวกแล้วชาติที่แล้วอีปีเตอร์นี่เป็นปวกนะโดนอีกแล้ว <laughs> มันก็เธอฉันหัวร้อนแล้วนะตอนนี้คือเครื่องจุดแล้วจ้ะทำไมมันเร็วได้ขนาดนี้งงนะ แล้วนางไล่กันอยู่แถวนี้แกฉันควรจะไปประตูไหนอะ ประตูรักฉันควรจะไปตรงไหนอะตอนนี้มีดูอีเกตด้วยนะ อ้าวไม่พกเหนียวหลังเดี๋ยวก่อนมึงไม่พกเหนียวหลังมึงเอาเพ้อหอยอะไรมาเนี่ย อย่างนี้ก็ได้เหรอ ไม่มีเหนี่ยวรางฉันงงนะพกความมั่นใจมาจากไหนไม่มีเหนี่ยวรางให้เนี่ยปีเตอร์ เฮ้ยตอนนี้น้องคนโคโดนแล้วจ้ะเนาะเร็วๆมีสปีนไม้ไหมมีโอเคมาเลยค่ะเร็วๆ เราจะไปประตูนู้นกันจะทันเป้าวะอีเนี่ย โอ้ my god จะทันไหมมาค่ะไม้ตรงนี้แย่งโดดก่อนเลยโอ้ my god ไม่นะโดดช้ามากน้องชัยโนไปแล้วแน่เลยฉันบล็อกค่ะฉันบล็อก ตอนนี้ฉันเดินวนลีหอยเดินวนทำไม โอ้ my god เอามันมาไล่กูใช่โอ้ แค่ฉันเป็นปีเตอร์ฉันยอมแพ้แล้วนะฉันโดนพับไม้คันนี้ เป็นฉันยอมแล้วนะโอ้ my god มันยังไล่ฉันอยู่เลย ได้แคมมาจากไหน โอ้ my god นางวาร์ปดักหน้ากูเข้าของเล่นทันไหมเนี่ย โอ้ my god ตอนนี้ไม่ทันแล้วตอนเมื่อกี้ทันแต่มึงไม่ไปไง my god บอกฉันหน่อย บอกฉันหน่อยแกนางจะดักหน้าอีนั่นไม่น่าพับไม้เลยอ้าว my god ฉันลมเลยว่า โอ้ยกูไม่น่าเลยก็น่าจะไปเล่นของเล่นตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ไม่น่าเลยทุกคนโอ้ my god กูตายไหมเนี่ยแต่นะไม่มีตาแดงนั้นเพื่อนน่าจะมาช่วยได้ ถ้าเพื่อนมีไทยอย่างนั้นเราน่าจะรอดนะทุกคน โอ้ my god โอ้แกไปทำอะไรให้ฉันนะฉันไปทำอะไรให้แกก่อนฉันงงนะมันแกแค้นฉันขนาดนี้อ่ะ มาอุ้ยอีเกมาแล้ว <laughs> อีเกมาแล้วโอ้ my god มาเลยค่ะมาด้วยวางเข้าไปก่อนวางเข้าไปก่อนอีเก๋มีไทยด้วยเลิศมากอีเก๋มึงทำดีสุดๆกูให้เลยค่ะ MVP วันนี้ แมลงสาบนักบวชหญิงกาแมนใช่ไหมสกินเร็วออกมา อีนี่ยังไปเต้นล่อหน้าเขาอีกออกมา <laughs> คนแย่ ก็เป็นไงบ้างจ๊ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฉันด้วยนะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะทุกคนบ๊ายบาย